เฮ้อเฮ้อ ไอ้พวกแก๊งชุดดำระดับหนึ่ง มันสู้กับไอ้เจ้าบิลลี่มนุษย์กระจอกกระจอกไม่ได้เหรอ อะไรของระดับหนึ่งเนี่ย ฉันผู้เป็นหัวหน้าของระดับสอง ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ ลอยนวลแน่นอน เพราะพวกเรามีถึงแค่ระดับห้า เฮ้ย โมโห พวกเราจะส่งกองกำลังระดับ SS บวกไปสู้กับมัน เฮ้ย หัวร้อน งามมันไปเดินเล่นด้านนอก เอ๊ะ นั่นทำไมกลุ่มชุดดำมันเยอะเปียกๆ ฮี วันนี้ โอ้ย กะจะไม่ให้ฉันเริ่มเปิดก่อนเลยหรือไงเนี่ย โอ้โห ซี่โครง โอ้ย ฉันไม่รู้ว่าฉันมีชีวิตได้ยังไงนะเนี่ย โอ้ย เลือดไหลใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ยจ้า เฮ้ย มันกระโดดมาแล้วครับลูกพี่ ย่า เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ปะจะปะกึกกึก เอ้ย หลบได้ เออ อ้าว จับแกโดนฉัน เฮ้ย เฮ้อ ไม่ ฝั่งฉันก็มียาเหมือนกัน เก็บยา ไม่ ยา ฉันฟื้นมาแล้ว โอ้ย นี่ พลังจิตฉุกจิกกระชากใจ เออ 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 เฮ้ย เออ ตายเลย ที่จริงฉันยังไม่ตายหรอกน้องฉันแค่ใช้วิชา เนตรฟื้น ไม่นะมาฟื้นฟูกันแล้ว วิ <coughs> โอเคฉันได้กระบี่มากระบองมาแล้วแหละ นะ ลองใช้กระบองมาก่อนโอเค ฮึบปึ๊ดเตอเอ้ย โอ้เฮือ นี่มันเป็นกองกำลังระดับไหนเนี่ยพวกเราคือกองระดับ SS บวกบวก SS บวกนั่นเองพวกเราคือกองกำลัง แก๊งชุดดำระดับ SS บวกแก๊งระดับ2ยังไงล่ะ ฮะมันมีแก๊งระดับ2ด้วยเหรอพวกเราอะแก๊งชุดดำมีถึงระดับ5ระดับ5เลยหรือ นี่ ตีตูดไป นี่เอ้ย จับทุ่มมา แกก็ฝีมือเหมือนกับนักมวยเหมือนกันนะเนี่ยก็ฉันเป็นน้องนักมวยตีฟยังไงล่ะ แล้วก็พุ่ง แล้วก็จับทุ่มไป จับทุ่ม ค่ะ อึบ นี่อันนี้ก็ต้อง เดี๋ยวสิ ปาไปเอ้ย เอากลับขึ้นไป ดูด พลัง ก็จับทุ่มมาไป เอ้ย ไอ้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ขนาดฉันเป็นนักมวยของแก๊งระดับ2เลยนะเว้ย โอ้ย โอ้ไม่นะมัน นะเอ้ย ศอกเข้าไป อ๋อ ฮ่า ฉันจะแปลงร่างตรงนี้แล้วกัน โอ้ไม่นะมันแปลงร่างแล้ว ไม่นะมันจะจับฉันกินแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันปีนขึ้นมาแล้วมันปีนขึ้นมา โอ้ไม่นะมันกำลังมาแล้ว ได้เวลาของร่างสุดโหดแล้ว ร่างที่โหดกว่าร่างไททัน ร่างได้ยังไงล่ะ นี่คือร่างที่โหดที่สุดของฉัน ร่างคน นักขุดเหมืองยังไงล่ะ เฮ้ย ใช้เวท นี่ ใช้เวท ก็ยิงยังไม่ออก เอ้ยยิงไม่ออก เอ้ยทำไมฉันลอยได้ โอ้ไม่นะมันใช้เวทอะไรเนี่ย นึกว่าร่างนี้ของฉันจะกากแล้วพวกเอ็งนะ โอ้ไม่มันกำลังปีนมาแล้ว จิก จิตตะลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันลงไม่ได้ตัว ไม่นะไม่นะ ใช้เวท โอ้ไม่นะมันใช้ร่างสูงสุดแล้วในตอนนี้แหละฉันจะต้องปลีชีพแล้วสินะ ฉันจะต้องโยนระเบิดดิ นี่ โอเค โยนระเบิดไป โอเค ฉันจะรีบขึ้นไปข้างบนนะเฮ้ยจ้า โอ้ไม่นะ มันใช้ไว้ดึงฉันลงมา ถ้าจะตายก็ต้องตายด้วยกันลง ตืดตืดตืด